ก็ไม่มีใครดูแลเขาอะค่ะไม่มีใครดูแลกันนะคะ ก็เลยคิดว่า ชาตินี้เราคงจะไม่ได้มีบุญที่จะทำอย่างนั้นได้แล้วก็คิดว่า บวชใจก็ได้ เราบวชใจก็ได้ พอดิฉันไปอ่านหนังสือของหลวงพ่อพุทธทาสนะคะ หลวงพ่อพุทธทาสบอกว่าบวชที่บ้านก็ได้ ใช่ค่ะบวชที่บ้านก็ได้ คือ การบวชไม่ได้อยู่ที่สถานที่ไม่ได้อยู่ที่เพศสภาวะ เพราะว่าการบวชเนี่ยมันอยู่ที่ จิตของเรา จิตของเราเลยอะค่ะ ก็คือพรหมจรรย์มันไม่ได้พรหมจรรย์คือการไม่กำเริบของกิเลส ที่มันจะแบบฟุ้งขึ้นมาอีกใช่ไหมหรือว่าตามดูจิตของตัวเองอะ พรหมจรรย์นี่ไม่ได้หมายถึงว่า สาวพรหมจรรย์หนุ่มพรหมจรรย์อะไรไม่ใช่ค่ะอันนั้น